ดิฉันอายุ 24 ปี สามีอายุ 33 ปี อยู่กินกันมานานถึง
ค่ะ
8 ปีแล้วนะครับ
อืม
มีลูกด้วยกัน 1 คน เมื่อประมาณ 1 ปีที่แล้ว สามีของดิฉันเนี่ยขอร้องให้ดิฉันมีอะไรกับเพื่อนเขา หรือว่าสวิงกิ้งนั่นเอง เขาให้เหตุผลว่ามันจะได้แปลกใหม่ไม่จำเจ ดิฉันทำใจอยู่นานมาก แต่ก็ยอมเขาเพราะว่ารักและกลัวว่าเขาจะโกรธ จะบอกกับเขาอย่างไรดี ดิฉันไม่ชอบแบบนี้เลย รบกวนคุณหมอช่วยตอบปัญหานี้นะคะ
อืม
เครียดจริงๆ
สวิงกิ้งแบบนี้ถือว่าเป็นโรคจิตไหมคะคุณหมอแดน
อย่าเพิ่งไปคิดถึงตรงนั้นก่อน แต่ให้มองว่าพฤติกรรมที่สวิงกิ้งเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่เกิดจากอะไร ส่วนใหญ่ที่เราเจอก็คือว่าชอบเปลี่ยนรสชาติ
ค่ะ
ของการมีเซ็กส์แบบใหม่ๆ ให้มันตื่นเต้นมากขึ้นกว่าเดิม ก็คือว่าคู่นี้เนี่ยเท่าที่ฟังดูจากโจทย์ที่ตั้งมาเนี่ยคือ
ค่ะ
8 ปีของการที่อยู่ร่วมกัน มันก็ไม่น้อย ถ้านับถอยหลังไปก็อายุประมาณ 15-16 เอง
ค่ะ
คนที่แต่งงานเร็วหรือว่าใช้ชีวิตคู่ค่อนข้างเร็วเนี่ยบางทีก็มีโอกาสที่จะเบื่อเหมือนกัน และที่สำคัญก็คือเขาบอกว่าสามีเนี่ยมีเซ็กส์ตั้ง 4-5 ครั้งต่อสัปดาห์
ค่ะ
ก็ถ้าโดยเฉลี่ยแล้วเกือบทุกวันเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่เรียกภาษาอังกฤษว่า hyper sex คือมีความต้องการทางเพศสูง แล้วก็อยากจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่ให้ตื่นเต้นกว่าเดิม
ต้องเรียนถามคุณหมอวิวค่ะว่าการสวิงกิ้งกันแบบนี้จะมีผลต่อสุขภาพทางเพศยังไงบ้างคะทั้งฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชายอะค่ะ
ค่ะ ฝ่ายคุณผู้หญิงเนี่ยไม่ได้เต็มใจนะคะอันนี้
ครับ
ครับ
แน่นอนเพราะไม่เต็มใจเกิดความเครียด
ค่ะ
ความเครียดทั้งทางกายและทางใจ อันดับแรกทางใจก่อน ไปนอนกับใครก็ไม่รู้นะคะ
อืม
ครับ
ผู้หญิงนี่อย่างที่ทุกคนทราบก็คือจะนอนกับใครต้องมีความรัก
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า
ครับ
ฉันวันนี้จะไปนอนกับใครก็ได้ ถ้าไม่ใช่อาชีพนะคะ การไปมีเพศสัมพันธ์กับคนที่ไม่รักเป็นเรื่องฝืนใจ
ครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือต้องระมัดระวังว่าฝ่ายชายอีกคนมีเชื้ออะไร
อืม
นะคะ เขามีเชื้ออะไรเรารับเชื้อนั้นมา และเรามีลูกด้วย
ค่ะ
เรามีครอบครัวแล้วเราจะท้องอีกหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องที่จะมีปัญหาต่อเนื่องเป็นลูกโซ่
อืม
ฉะนั้นคุณผู้หญิงถ้าเราไม่เต็มใจเรามีสิทธิ์นะคะ เรื่องเพศนี้เป็นเรื่องเสมอภาค
ค่ะ
สร้างสรรค์และก็เสมอภาคกันนะคะ มีสิทธิ์ที่จะสื่อสาร ว่าเรื่องนี้เราไม่ชอบนะคะ และก็ไม่ต้องกลัวบ้านแตกเราต้องคุย เป็นสิทธิ์ของลูกผู้หญิงทุกคนที่จะทำอย่าเกรงใจว่าพ่อแฟนจะไม่รักนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเราทั้งทุกข์นะคะ ทั้งทุกข์และทั้งติดโรคมา อันนี้ก็พอติดโรคมาแล้วเราเจ็บคนเดียวนะคะ แฟนเราอาจจะไม่เจ็บด้วยตรงนี้
แต่มันต้องมีศิลปะในการพูดหรือเปล่า
มีศิลปะในการพูดนะคะ มีศิลปะในการสื่อสารต้องพูดถึงความดีของสามี อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากอย่างที่อาจารย์แดนพูดก็คือเรื่องของทำยังไงให้เซ็กส์ของเรามีรสชาติที่ตื่น
ค่ะ
อืม
เต้น เร้าใจ อันนี้คุณผู้หญิงต้องมาพิจารณาปรับปรุงตัวเอง ปรับปรุงสถานที่ ปรับปรุงท่วงท่าลีลารัก หาหนังสือมาอ่านนะคะ
ค่ะ
หาหนังสือมาอ่านว่าทำยังไงถึงจะสิ่งเหล่านี้จะดีขึ้นนะคะ
อาจจะไม่ต้องเอาคนอื่นมาก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าสามีรู้สึกอยากจะตื่นเต้นก็ให้ภรรยาแต่งตัวเป็นอะไรก็บ้างก็ได้ คือในห้องนอนของเราเนี่ยเราสามารถ
ใช่
ทำ
คอสเพล
ค่ะ
อะไร
ย์
ใช่
ประมาณ
ค่ะ
ค่ะ
นี้นะครับ
ยอมเข้าไปหมดเลย เพราะว่ากลัวสามีจะไม่รัก
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วการยอมเนี่ยมากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดีใช่ไหมครับจุดพอดีมันอยู่ตรงไหนครับ
ถ้าเขาชอบแบบนี้จริงๆก็เขาคงต้องไปทำของเขาเองล่ะนะครับส่วนเราเองเราก็ต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนว่าเราไม่เห็นด้วย
<laughs> เราไม่ทำค่ะ
ค่ะ
นะครับอย่างที่คุณหมอวิวบอกว่าเราคงไม่ตำหนิว่าเขาทำผิดแต่เรามีสิทธิ์ที่จะพูดว่าเราไม่เห็นด้วยนะมันก็จะซอฟต์กว่าก็
อืม
อืม
คือฉันไม่เห็นด้วยกับวิธีการของเธอแต่ว่าสิ่งที่เธอทำถูกหรือผิดเนี่ยเธอไปตัดสินใจเอาเองก็แล้วกันเพราะฉะนั้นถ้าเธอทนไม่ไหวเธอชอบมากนักกับความตื่นเต้นแบบ
อืม
อืม
นี้ก็เธอไปทำกับคนอื่นเธอก็ป้องกันตัวเองให้ดีก็แล้วกัน
อืม
นะครับก็คงเป็นวิธี
อืมค่ะ
โอ้
สุดท้ายที่จะต้องบอก
ครับ
ก็ยังเป็นห่วงเขาอยู่นะ
นะครับ
ใจกว้าง
คะจริงๆเรื่องเซ็กส์นี่เป็นเรื่องของคนสองคน
ประเภท
ตราบใดที่ไม่ทำร้ายจิตใจไม่เบียดเบียนผู้อื่นและตัวเองของทั้งสองฝ่ายนี่ถือว่าเข้ากันได้ไม่มีความผิดแต่อย่างกรณีสวิงกิ้งและอีกฝ่ายหนึ่งได้รับการเบียดเบียน
ค่ะ
นะคะแล้วก็รับไม่ได้ตรงนี้นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เข้ากันไม่ได้
ครับ
นอกจากเธอและฉัน